เอ่อพูดถึง กิจการที่ควบรวมกับธนาคารกับโรงพยาบาลเซนต์โจเซฟก็มีเอ่อ โรงพยาบาลเซนต์แมรี่แล้วก็ มิชชั่นนะครับที่อยู่ในประเทศไทยที่ประชาชนสามารถที่จะเข้าหาหรือเพื่อให้ได้รับการบริการการรักษาที่มี ศักยภาพและมีความสามารถนะครับ ซึ่ง ทางโรงพยาบาลเซนต์โจเซฟถึงจะไม่ได้เปิดแต่ว่าเคยเปิดมาแล้วในไทย แล้วก็กิจการก็มีปัญหาแล้วผมก็เข้าไปสนับสนุนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากที่สนับสนุนไปแล้วก็ยาวมาถึงปัจจุบันนะครับมาจนเป็นแพทย์เป็นอะไรต่างๆก็อยู่กับกิจการกับโรงพยาบาลมาโดยตลอดนะครับก็ได้รับการอบรมสั่งสอนอะไรต่างๆที่เป็นความรู้ต่างๆที่มีการสนับสนุนที่ดีต่างๆมาโดยตลอดก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ ความรู้ในด้านการแพทย์แล้วก็นำมาเป็น supply chain เอ่อ เอ่อ healthy management นะครับเอ่อสำหรับเอ่อกิจการที่มีฐานะเป็นนายแพทย์อยู่ด้วยแล้วก็เอ่อก็เอาความรู้นะครับมาใช้ในการสร้างต้นแบบการบริหารจัดการรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่กำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งต้องใช้งบประมาณถึงสามร้อยแปดสิบแปดล้านล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเอ่อตรงนี้มีการเตรียมการจัดการเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลมากนักนะครับ เพราะว่าเอ่อ หน้าที่หัวหน้าแพทย์นะครับต้องสร้างแบบอย่างของการ รักษาโรคที่มีการเตรียมการเงินบริจาคหรือว่าการรายงานข่าวการปฏิบัติการผ่าตัดโรครักษาผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงให้กับประชาชนหนึ่งล้านคนฟรี ทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ประเทศทั่วโลก ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับซึ่งรอการสนับสนุนต่างๆอยู่ตอนนี้ก็สรุปค่าใช้จ่ายอยู่ที่สามร้อยแปดสิบแปดล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งก็จะทำให้เหลือจากที่เป็นทุนในการดำเนินงานกิจการต่างๆเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเป็นทุนสำหรับสนับสนุนในการดำเนินงานในการรับรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มีหน่วยงานกลางในการจัดสรรงบประมาณต่อไปนะครับซึ่งคงจะไม่มีใครเข้ามาทุจริต มีความพยายามที่จะชิงงานเพื่อจะทุบงบประมาณที่มีเพื่อจะหาประโยชน์การเป็นเจ้าของเพื่อจะเรียกรีดไถค่าโสหุ้ยหรือว่าที่แพทย์จะได้กันคนละหนึ่งล้าน ก็จะเข้ามาในการที่จะทำร้ายแพทย์เพื่อจะเอาทรัพย์จี้ปล้นเอาทรัพย์รีดไถหรือว่ากรรโชกเอาทรัพย์ ก็สุดท้ายแพทย์ต่างๆก็คงจะอยู่ห่างจากกระบวนการแพทย์เหล่านี้นะครับ ก็มาจากผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้มีฐานะหรือว่าพวกค้าเถื่อนทางการแพทย์นะครับทั้งหลายที่พยายามหาผลประโยชน์ซึ่งก็ไม่ต้องไปจ่ายอะไรด้วยนะครับทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลนะครับก็ต้องระมัดระวังรักษาตัวด้วยเพราะว่าการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคพร้อมกันทั่วโลกเนี่ยนะครับเคยทำมาแล้วแล้วก็เกิดการแทรกแซงผ่านคลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตซึ่งกลุ่มที่กลุ่มที่ก่อเรื่องก็ถูกจับตัวดำเนินคดีได้ตอนนี้ก็เตรียมการนะครับเรื่องของการคุ้มกันการปฏิบัติการผ่าตัดซึ่งก็จะต้อง มีการประสานงานกันนะครับซึ่งเป็นต้นทุนต่างๆที่น่าจะอยู่ในสามร้อยแปดสิบแปดล้านล้านดอลลาร์ได้เนี่ยครับ แล้วก็เอ่อ เพราะว่าห้องผ่าตัดก็ไม่ถึงสามสิบห้า สามสิบห้าล้านบาทนะครับ ในการจัดสรรงบประมาณห้องผ่าตัดที่มีระบบการรักษาการผ่าตัดและป้องกันการแทรกของคลื่นสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากภายนอกนะครับในการแฮ็กเข้าไปเพื่อจะแทรกแซง การทำงานของระบบห้องผ่าตัดซึ่งก็ต้องป้องกันด้วยนะครับเป็นห้องผ่าตัดธรรมดาแบบ ทั่วๆไปนี้ไม่ได้นะครับซึ่งวงเงินสามสิบห้าล้านบาทนี้ก็จะ สร้างห้องผ่าตัดโดยเฉพาะเพื่อจะรักษาในคราวต่อๆไปนะครับซึ่งจะเป็นจะเป็นห้องแลบถาวรก็ได้นะครับหรือปรับให้ทันสมัยตามแต่การการการสมัยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของค่าผ่าตัดของแพทย์นะครับครั้งละหนึ่งล้านบาท ซึ่งครั้งละหนึ่งล้านเนี่ยก็จะได้แพทย์ที่ผ่าตัดไปโดยมีการจัดสรรจากเงินส่วนที่เหลือจากการจัดการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงครั้งใหญ่ที่จะดำเนินการใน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 ภายภาคหน้าที่กำลังดำเนินการนะครับ ซึ่งการดำเนินการนี้ก็จะเอ่อเรียกว่ามี มีการเอ่อ เรียกว่าการสนับสนุนที่มีนะครับ แล้วก็การสนับสนุนที่มีเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในหลายๆฝ่ายอยู่แล้วด้วย แล้วก็การสร้างห้องปฏิบัติการผ่าตัดนี่ก็จะเอ่อเรียกว่าเป็นการทำให้โรงพยาบาลนะครับมีมีความสามารถในการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็หลังจากที่มีความสามารถรับรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วเนี่ยนะครับการที่เกี่ยวเนื่องกับการต่อเนื่องจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในการป้องกันหรืออะไรต่างๆก็เป็นโรคที่ทางแพทย์พยาบาลนะครับก็จะมีการดูแลรักษาอย่างเช่นผ่าตัดมาแล้วรักษาอย่างไรในการฟื้นศักยภาพก็จะเป็นการจัดสรรงบประมาณที่น้อยกว่าการผ่าตัดนะครับ หรือต่อเนื่องจากการ <coughs> ผ่าตัด ซึ่งก็จะมีงบหรือว่าจะจัดสรรงบมาดูแลคนที่ผ่านการผ่าตัดมาแล้วซึ่งเป็นงบของโรงพยาบาลเองนะครับ ที่จะต้องดูแล ซึ่งเป็นแบบอย่างนะครับ การกระทำที่เป็นแบบอย่างของการรักษาโรคที่แพทย์ทั่วๆไปก็จะร่วมกันรักษาโรคกันแบบเดียวกันนะครับ ในการที่จะรักษาซึ่งเป็นโรคซึ่งจะกลายเป็นโรคทั่วไปนะครับ จากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่มีความยากต่อการรักษา ซึ่งเราก็จะรักษาให้หายได้ แล้วก็เป็นกำลังเป็นศักยภาพของแพทย์ในการที่ร่วมกันการผ่าตัดนะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่าธรรมเนียมในการผ่าตัดนะครับ สินน้ำใจ ซึ่งเงินสินน้ำใจเนี่ยมันน่าจะไม่ต้องไปจ่ายภาษีหรือว่ารายได้อะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่าสินน้ำใจ ไม่ใช่เป็นเงินค่าจ้างค่าอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็คงจะไม่ต้องไปจ่ายภาษีหรือว่าอะไรที่ไหนนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนของแพทย์เองที่จะได้จากการร่วมการผ่าตัดนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้จากการผ่าตัดแล้วเนี่ยก็จะเอ่อเรียกว่าระบบบริหารการเงินก็มีการทำไว้เป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบอยู่แล้วด้วย แล้วก็การผ่าตัดก็แค่แจ้งไปที่ส่วนประชาคมสหประชาชาติ เพื่อจะแจ้งว่าจะผ่าตัดกล้ามเนื้ออ่อนแรงคนนี้ ทำการอนุมัติหรือขออนุมัติ ซึ่งจะมีหน่วยงานประสาน หรือว่าเอ่อเพื่อจะขอทุนนะครับสนับสนุนในการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งเงินที่เหลือจากการจัดงานการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยนะครับ ในครั้งนี้ ก็จะ หักไป สะสมไว้กับ หน่วยงานประชาคมระหว่างประเทศ เพื่อการรักษาการผ่าตัดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในในในภายภาคหน้าที่จะมีการใช้เป็นทุนในการจัดจัดสรรหางบประมาณต่างๆมาเพิ่มเติม เพื่อจะนำมา แจกจ่ายในการที่จะรับรักษา โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในคนต่อไปจากที่มีการผ่าตัดพร้อมกันหนึ่งล้านคน คนที่หนึ่งล้านหนึ่งในประเทศ ก็จะมีการรักษามีการของบจากทางสมาคมสหประชาชาติ ซึ่งประชาคมสหประชาชาติ ซึ่งก็จะได้จัดสรรมาให้กับแพทย์หนึ่งล้านบาท นะครับ ทุกครั้งที่ทำการผ่าตัด ซึ่งเป็นต้นแบบในการที่จะ แบ่งเบาภาระ แล้วก็ เรียกว่ารัฐบาลแต่ละประเทศก็จ่ายให้สหประชาชาติ สหประชาชาติก็จัดสรรมาให้สำหรับที่มีความต้องการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในแต่ละประเทศ ปีหนึ่งจะสิบคนยี่สิบคนก็เท่ากับว่าได้เราได้ส่งคนที่มี ที่ เป็นการคืนชีวิต คืนความเป็นมนุษย์ ให้กับประชาชน ที่ไม่ควรขาดชีวิตที่มีความเป็นหรือได้ความเป็นมนุษย์ในในระบบการเมืองการปกครองหรือระเบียบการเมืองการปกครองที่มีอยู่ เพื่อจะได้รับประโยชน์ที่ดีที่เท่าเทียมกันกับที่มนุษย์หรือผู้คนต่างๆได้รับ ซึ่งผู้ป่วยผู้ยากไร้ที่ไม่ใช่โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็อาจจะขาดการได้รับ แล้วก็ผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็อาจจะขาดการได้รับเข้าอีกนะครับ ซึ่งการทำให้คืนกลับสู่การเป็นมนุษย์ที่จะมีโอกาสในการได้รับ การบริหารจัดการที่ดีของรัฐบาลต่างๆทั่วโลกก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็น ผลงานความสามารถในการทำงานร่วมกันตรงนี้นะครับ แล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับ